สวัสดีค่ะทุกๆคนมาเจอกับแพนอีกแล้ว วันนี้แพนจะพาเข้าป่าเก็บเห็ดผึ้งหวาน เอามา2ตะกร้านะคะเผื่อมันเต็ม แล้วก็เห็ดแตรดำก็ออกแล้ว ป่านี้จะมีทั้งแตรดำแล้วก็เห็ดเหลืองปนด้วย เราไปดูกันนะคะว่ามันจะโผล่หรือยังป่านี้ ป่าแต่ละป่ามันจะโผล่ไม่พร้อมกันนะคะ เพราะว่าฝนมันไม่เสมอ อีกอย่างมันจะขึ้นตรงที่มันพอน้ำดินมันหลุ่มมันก็ขึ้นก่อน ตอนนี้ไปลุยกันเลยค่ะ
เก็บเอาเฉพาะเกรด1นะคะ
เกรด อ้อมันเป็นเกรด2แล้วไม่เอา ด้านหน้าอีกไกลอยู่ มีเห็ดเหลืองด้วย หาไปด้วยกันค่ะ เห็ดเหลือง แล้วก็เห็ดพิษ อันนี้เป็นเห็ดเกลือนะคะ ออกเป็นกลุ่ม กำลังทยอยขึ้น2ดาว ต้มน้ำ5-7 นาที แล้วก็สโลปน้ำเย็นจัดกรองแล้วก็ ถ้ามันเย็นเอาใส่โฟเซนเก็บได้เป็นปี ได้2ดาว ถ่ายต่อเนื่องเลยค่ะพี่น้อง อันนี้2ดาวเอาไปด้วยเนาะ เจอแล้ว3ดอกอันนี้ ซ้ายมือ อ้าว4ดอก เอา3ดอกนี้ไปก่อน เศษตะกอนต้นคริสต์มาส เป็นฝอยๆลงมาสะสม ขึ้นกับต้นคริสต์มาสดำนะคะพันนี้ เอาไปด้วย เป็นเกรด2แล้วแหละ เดี๋ยวตัดขาให้ดูนะคะ ไกลไหม โอ้ยงามงาม เอามาไว้ใกล้ๆก่อนค่ะพี่น้อง
ตัดให้เบิ่ง2ดอกพอเนาะพี่น้อง
เห็ดพันธุ์นี่มันสิขึ้นกับต้นคริสต์มาสดำนะคะสนดำลักษณะปลาก็เป็นแบบนี้ขึ้นดกค่ะปลาก็ติดติดกันไปจังสี่ค่ะแตกต่างกับพันธุ์แม่นเนิร์ดเฮราโกตาตี พันธุ์นั้นมันสิดอกใหญ่และก็น้ำหนักหลายกว่าอย่างสำบายค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันต่อดีกว่าเนาะ ตั้งท่าแล้วเกตหนึ่ง3 ดอก หญ้าฟูกมากเลย อาทิตย์ที่แล้วเกิดเยอะๆป่านี่ ทั้งแพนทั้งคนอื่นๆเก็บไป มันก็เลยไม่มีดอกเน่า สังเกตดูป่าเดินสบายไม่มีดอกเน่า เกรดหนึ่งหลายดอกด้านหน้า โอ้โห เต็มไปหมดเลย อันนี้3 ดอก รอยตัดขามัน แทนตัดไว้ อย่าผูก ดอกต่อดอกอยู่ค่ะ ท้ายต่อเนื่อง ดอกน้อยๆตะหมูตะมิเอาไปนำ มันนี่แพนสิแกงเฮ็ดปั่นกิน แพนคิดว่า มี FC ขอมา ดอกเบลอเลยอันนี้ เกรดหนึ่ง อ้อเกรดสองแล้วบ่เอาไป เกรดหนึ่งหมูตะมิ เอาไปด้วยค่ะ วันนี้จะแกงปันกิน ขันขายต้องเก็บดอกใหญ่มันจังได้น้ำหนัก มันได้ไวค่ะ เต็มตะกร้าไวพร้อม เอาอันนี้ไปแกงด้วย3 ดาวอันนี้ อันนี้แกงเสียบ อันนี้แม่นเห็ดบ่ หญ้าฟูด เห็ดกระดอกงาม ดอกนั่นแก่แล้ว อู้สองดอกไกลๆนู่นค่ะ สามดอกไม่ใช่สอง เดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวแพนจะตัดขาให้ดูนะคะ เก็บสามดอกนี้หมดก่อน เนื้อแน่นมากเลย ดินฟูกๆเดินสบายมาก นี่เกรดสองแล้วไม่เอาไปนะคะ เสียงตัดเห็ดมันกรอบเนาะ ปีนี้เห็ดผึ้งหวานขึ้นเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์นี้หรือว่าพันธุ์ แม่นเนิร์ดแฮรกูตาติ อันนั้นมันดอกใหญ่กว่าน้ำหนักดีกว่า ป่านั้นมันจะเป็นป่าโล่งเดินง่ายนะคะ ป่าอันนี้มันลักษณะ ที่แพนรีวิวให้ดูน่ะ โอ้ยงามหลายตัดไปกระสะอ่อน เก็บมวนทั้งสอง เห็ดเพิ่งแดงนั่นแลนเก็บ ยางง่ายคักค่ะน้องเล่มปีมัก ดอกเบ้อเร่อเลยอันนั้น อันนี้มันออกทีนะคะ ออกเป็นกลุ่ม อ้อมหน้าอ้อมหลัง360องศาอยู่ สามดาวคือกันค่ะ เห็ดสองชนิดที่แพนเว้านี่มันออกหลายปีนี่นะ เพราะว่าผลมาและก็อุณหภูมิมันก็ให้ บางปีในเดือน9กันยายนฝนยังมาเลงเนาะ บัดนี้ยามคืนมันเย็น มันก็บ่ออกเด้บัดทีนี้พี่น้อง เพราะว่ามันความร้อนมันบ่ได้ มันบ่เหมาะสมกันมันบ่ออก2 ปีแล้วบ่ออกหลายจังซี่นะ เดี๋ยวไปต่อเนาะค่ะ ดอกใหญ่มากตัวนั้น
การาวาโรสกุ
สีชมพู2ดาวนะคะ ต้มก่อน 5-7 นาที แล้วก็เอาไปทำสลัด เน่าทิ้ง ดอกใหญ่ลุ้นกันเป็นเกรด1ไหม เกรด2ไม่เอาไปค่ะ ท้องมันเหลืองๆ5ปาโรสกุดเห็ดเกลือ ขึ้นเป็นกลุ่ม กำลังแตกออกค่ะ เจอเห็ดผึ้ง อยู่อีกฟากหนึ่ง โอ้สวยมากๆเลยเกรด A นั้นสวยเพชรฆาต หญ้ามันฟูกดอกเห็ดก็ใหญ่ นั้นมันบานแล้วค่ะ เห็ดเหลืองก็มี เดี๋ยวแพ่นสิเก็บเอาอยู่ ตะมุจะมีเอาไปแกง เจอดอกตูม2ดอกโอ้4ดอกค่ะ เอาอันนี้ไปก่อน แน่นมากๆเลย ขามันลงลึก เกรด2รุ่นตัวนี้ อันนี้เกรด1อยู่ค่ะ1 ครึ่งเอาไปด้วย เกรด2ไม่เอา มาเจอ2ดอกนี้ เอาดอกตูมนี้ไปด้วย วันนี้จะเอาเห็ดไปแกงนะคะ ปึ๊บ สวยน่ารัก อากาศดีดีค่ะพี่น้อง อุณหภูมิ 14-15 องศาบ่มียุง โล่งนะคะ แพนกระยางออกกำลังกาย เก็บเห็ดปั่นพี่น้องเบิง FC ถามมาว่าแพนเก็บไปหยัง เก็บไปขายค่ะพี่น้อง อันเกรด1กะโลละ4เกรด2กะโลละ2เกรด1กะโลละ1ยูโร ราคาเห็ดกับบ่แน่นอนขึ้นอยู่กับราคาตลาดเห็ดแต่ละอาทิตย์นะคะ เอาลังมีด มันก็บ่กินเนื้อเห็ดเนาะพี่น้อง มันเบา มันโค้ง มันกรอบ อาทิตย์ที่แล้วนั้นเฮ็ดหลายกว่านี้ค่ะ แต่ว่าสังเกตเบิงปลาซูเปอร์ของแผ่น มันก็มีคนเข้าคนออกมือละ 3-4 คนผุนค่ะเก็บได้ซุมือ มันบ่มีดอกเท่า นี่ก็ถือว่าน้อยหลายค่ะ งามก็ตัดขาไปพร้อม เดี๋ยว3ดอกนี่แพนจะตัดหลังกล้องนะคะ นี่มันบานแล้วเก็บไม่ทันค่ะ มันบานเยอะมากเลยเห็ดวันนี้ แพนเดินผ่านๆมา แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดู บ่ได้ค่ะพี่น้อง ต้องงัดขึ้นมาเบิ้งใต้ท้องมันเนาะว่าสิมันสิเป็นเกรดใด เห็ดมันปูก็มี แนมเบิ้งว่าสิเป็นเกรดหนึ่งนะเบิ้งท้องมันบ่ได้อีก เอาเห็ดมันปูไปน้ำเนาะ สองดอกขาวอ้วน เห็นแล้วบ่เอาไปน้ำย่านมันขวัญอ่อน อันนี้ก็แมน ลุ้นลุ้น โอ้ เกรดหนึ่งอยู่ค่ะหนึ่งครึ่ง ร้านเพิ่นอนุโลมให้ คันหนึ่งครึ่งนั่น เห็ดอันนี้กินได้2ดาวนะคะ มันสิเป็นเมือก แล้วก็เป็นจังสี่ค่ะ ออกเหลืองๆนี่ เดี๋ยวแพนจะไปแกง ตุมุติมิ กรอบกรอบนะ เอาไปแกงไม่ได้ขายอันนั้น คันบ่เก็บไปขาย มันก็เน่าทิ่มเป็นปุ๋ยปีหน้าต่อไปค่ะ ปีนี้เนี่ยออกหลายเห็ด ออกโดนพร้อม ตั้งแต่มันเริ่มออก มันก็ออกสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ FC ถามมาว่า ปันใดมันสิหยุดว่าสั่น มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ถ้าเกิดว่า อันออทัมนี่เนาะ คือเริ่มตั้งแต่กันยายน ยามมันขึ้นมันบ่หนาวหลายจังสี่ มันก็ออกไปเรื่อยๆค่ะ คันมันหนาวหลายแล้วมันก็หดโตลง ก็บ่แตกสปอร์ใหม่ คันฝนมา มันกะ บ่ขึ้นหลายคือเก่าค่ะเพราะว่ามันขึ้นออกเบิดแล้ว มันก็เปลี่ยนเห็ดสูตรใหม่มา งามอยู่พี่น้อง ย่างสบายสบาย รุ่น เกรด2อันนี้เกรด1ครึ่งค่ะขายได้ เกรด2มัน2 ยูโร บ่อยากเอาเพราะว่ามันบ่ได้อีหยังเลยพี่น้อง ไปขายไก่เนาะ40 กิโล ไปกลับ อุ้ย2 ดอกข้างหน้าค่ะพี่น้อง งามงาม ดอกนั่นบ่เอามันไก่เห็ดพิษค่ะ ดอกงามงาม เกรดหนึ่งอัน ได้3 ดอก เห็ดซาซาลงแล้วนะคะสังเกตเบิ่งอาทิตย์นี้ อาทิตย์ที่ผ่านมามันออกหลายแล้ว สปอร์มัน ออกสุดใหญ่ไปแล้ว ถ้าเบิ่งอีก 4-5 มื้อ ว่ามันสิออกสุดใหญ่อีกบ่รอบสองเนี่ย ซ้ำนี่ก็ขายได้แล้วค่ะ ปลานี่บ่มีถากกัดนะคะ เก็บมือได้ก็คือกัน แพนบ่ได้มาซุมือ แต่ว่าคนเข้าป่าเฮ็ดนี่ มือละ2-3 รอบ3 ดอก ว่ามันเกรดหนึ่งทั้งเบิด แม่นอีหลีค่ะ เกรดหนึ่ง ดินผุ ทางหน้าก็มีดอกตูมเอาตรงนี้ก่อน เอาไปแกงอันนี้ มานดอกใหญ่คัก อู้เกรดหนึ่งพร้อม ปาดคือหลายแถออกเป็นกอเป็น กลุ่มใหญ่ๆหลายๆดอก มันเท่าเบิดค่ะกลุ่มนี้ ดอกตะมุตะมิ ด้านหน้าอีก เห็ดเน่าเต็มป่าเลยค่ะ หลากหลายชนิด เห็ดเหลืองก็มีอยู่ทางหน้าพุ่น พุ่นเห็ดเพิ่งสองดอก เอาเห็ดเพิ่งไปก่อน ได้อยู่ค่ะ ตัวนี้อีก อันนี้เกรดสอง เห็ดมันปู อันนี้อันน้อยมันอยู่ อันนี้ อยู่ใต้หญ้า ดอกนี้อีกค่ะ ขามันจะอวบเนาะ มาพอเห็ดเหลืองมันปูอีกแล้วพี่น้อง ป่ายางสบายสบาย มีคนยางหาต่อหน้าแพ่นเขาเจ้ามาจอดรถวังหนึ่งนะคะ แต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะค่ะ พอดีได้หมู่ บางป่ากะบานแล้ว อันนี้กำลังอ้อๆ ขาอวบๆ โอ้โห ตุมุติมิ ซ้ายมือก็ใช่ กินน้ำแล้วโผล่ขึ้นมา เจอก้อนในแผ่นหักไปอยู่ค่ะ กินน้ำฝนก็เลยง่ายไว้ แผ่นเอาไปครั้งที่แล้วหรือคนอื่นก็ไม่รู้เนาะ เขาตัดไปนะคะ เขาไม่ถอนคนอื่น ปลานี่ย่างสบาย แผ่นเก็บมือ2-3มือที่แล้วค่ะ มีคนเข้ามาอยู่นะคะ เพราะว่าบ่ซันมันสิเน่าหลายกว่านี้ แผ่นสิตัดขาไปพร้อมเนาะ เห็ดเหลืองก็มีค่ะ เขาเจ้าเก็บฝ้าวเขาเลือกเอาแต่เกรดหนึ่ง บางคนเขาก็ถอนไปเลย เขาเจ้าไปตัดอยู่บ้านค่ะ เขาเจ้าหาไปขายเขาไปไว้ ดอกนี่ได้อยู่ เกรดหนึ่งค่ะ ชมวิวไปพร้อมนะพี่น้อง นี่เกรดหนึ่งครึ่งวันนี้ เอาไปด้วยเนาะ รอยตัดขาของแพน ทายต่อเนื่องนั่น ถือตะกร้ามือซ้ายแล้วก็ วางตะกร้าลงแล้วก็ถอนเห็ด แล้วก็เอาใส่ตะกร้า มันบ่ได้ค่ะมือขวามันสิ สั่น กล่องบ่นิ่งเลยเฮ็ดบ่ได้ค่ะพี่น้อง ต้องถอนแล้วก็ เฮ็ดแบบนี้ค่ะ เบิ่งเห็ดเน่าทิ่มค่ะ มันบานแก่ เก็บบ่ทัน คนเข้ามาซุมื้อเขาเจ้าก็บ่ได้เข้ามารอบเนาะ หมู่นั่นเป็นตารุ่นค่ะตัวหน้านะ โอ้ยดูซ้ายมือก่อนค่ะทุกๆคน ดูมันเน่า มันแก่มันบาน กลุ่มนี้นะคะ
ปล่อยมันเน่าคืนสู่ธรรมชาติ
ดอกไงโอ้เฒ่าแล้ว อันนี้ก็เกรดสองเอาไปนำ จุ่มนี่มันสิเป็นเกรดหยังคะ เกรดสอง โอ้บานเน่าค่ะ เยอะค่ะ มาที่นี่ก็ได้เวลาตัดขาแล้วสิตัดเอาแต่เกรดหนึ่งค่ะเกรดสองบ่เอาไปนำมันหนักรถซื่อๆมันไก่เนาะบ่ได้ค่าน้ำมันรถค่ะพี่น้อง คันเฮาเอาไว้ซื่อๆบ่เก็บมันก็เน่าปีหน้ามันก็เกิดใหม่คือเก่าเนาะ เห็ด ป่าเห็ดมันหลาย หลายคักป่าเห็ดนั่น เก็บก็บ่หวาดบ่ไหวค่ะพี่น้องเก็บเบิดมือก็คือกัน อันเหลืองๆนี่เอาออก ประเทศฟินแลนด์นะต้นคริสต์มาสมันหลาย ป่าเห็ดนี่หลายคักค่ะ เขาเจ้าบ่สนใจเป็นเห็ดขยะ มันหลายโพดโพเก็บได้เบิดมือ บ่มีกฎหมายเรื่อง บ่มีกฎหมายห้ามเรื่องเห็ดที่เก็บซ้ำได้ก็ได้ แผ่นเก็บเบิดมือแผ่นเอาเต็มรถโฟวิน แผ่นกะกลับสุปีนะคะ ขันญาติมากก็เอารถตู้เข้าป่า ขูดเอา คันฝนบ่ตกทำความสะอาดง่ายง่ายเฮ็ดก็ได้ อันดำๆเศษน้อยๆมันบ่ติดน้ำเห็ด ปัดก็ง่าย ตัดจนเบิดค่ะตัวนี้ เห็ดแตรดำสามดาว มันหายากค่ะ มันสิขึ้นป่าผสมระหว่างต้นเบิด และก็ต้นคริสต์มาสแดง สิ่งแวดล้อมเหมาะสม ดิน อากาศถ่ายเท แสงแดดร่มค่ะพี่น้อง กำลังพอดีเก็บซ้ำนี่ เดี๋ยวยาบัง มันนี่อากาศดีดีค่ะ ผู้ใดก็สิเข้าแต่ป่าเห็ดแพ่นคิดว่า อุณหภูมิ 14-15 องศาบ่มีฝน สุดยอดเลยค่ะ ยุงก็ไม่มีวันนี้ แพนก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ได้เฮ็ดหลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันท้ายคลิปนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายได้นะคะ3ดาว
เห็ดอันนี้กิน
มันจะขึ้นตั้งแต่ summer time แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ จนอากาศเย็นแล้วก็หยุดขึ้น